สารคดีสั้น สตอรี่ ก่อนชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
โลกในยุคปัจจุบัน ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนำมาซึ่งความสะดวกสบายแต่เบื้องหลังความเจริญนั้นคือรอยแผลเป็นที่ค่อยๆกัดกินโลกใบนี้อย่างเงียบเชียบ ป่าไม้ถูกแผ้วถางเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยและโรงงานอุตสาหกรรมปอดของโลกกำลังถูกทำลายอากาศที่เราหายใจเต็มไปด้วยฝุ่นละอองและก๊าซพิษมลภาวะที่มองไม่เห็นแต่กำลังค่อยๆกัดกร่อนสุขภาพของเรา ในเมืองใหญ่ผู้คนต่างเร่งรีบดิ้นรนหาเลี้ยงชีพชีวิตที่แสนวุ่นวายทำให้พวกเขาแทบไม่มีเวลาที่จะหันมามองดูโลกที่กำลังถูกทำลายอย่างช้าๆ โรคภัยไข้เจ็บกลายเป็นเรื่องปกติโรคทางเดินหายใจกลายเป็นโรคประจำตัวของหลายๆคนเด็กๆผู้ใหญ่คนชราต่างได้รับผลกระทบจากมลภาวะที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่คือความจริง ความจริงที่เราต้องเผชิญก่อนที่โลกใบนี้จะหายใจไม่ออกและก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสได้หายใจอีกต่อไปต้นไม้ต้นเดียวยืนต้นอย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางอาคารสูงระฟ้าและหมอกควันสีเทา ภาพมุมสูงเปิดฉากด้วยป่าไม้ที่เคยอุดมสมบูรณ์แต่กำลังถูกทำลายควันไฟสีดำปกคลุมเสียงเครื่องจักรดังสนั่นเสียงเครื่องจักรกลหนักและเสียงเลื่อยยนต์ดังสนั่นหวั่นไหวกลบเสียงของธรรมชาติต้นไม้ใหญ่ๆถูกโค่นล้มลงอย่างไม่ปราณีพื้นดินที่เคยอุดมสมบูรณ์กำลังถูกทำลายกลายเป็นพื้นที่โล่งเตียนไร้ซึ่งชีวิตชีวาภาพซูมเข้าไปที่กลุ่มคนงานกำลังตัดไม้ใบหน้าของพวกเขาดูเหนื่อยล้าเต็มไปด้วยฝุ่นละอองและควันไฟพวกเขาทำงานอย่างขมักเขม้นภายใต้แสงแดดที่แผดเผาใบหน้าที่เต็มไปด้วยเหงื่อไคล สะท้อนให้เห็นถึงความยากลำบากและความเหนื่อยล้าแต่พวกเขาก็ยังคงทำงานต่อไป เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย แม้ว่าจะรู้ว่ากำลังทำลายสิ่งแวดล้อมและทำลายโลกใบนี้ภาพเปลี่ยนเป็นภาพการเผาป่าควันไฟสีดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าปกคลุมพื้นที่เป็นบริเวณกว้างเปลวไฟลุกโชนเผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างต้นไม้ พืชพันธุ์ต่างๆสัตว์ป่าถูกเผาไหม้จนกลายเป็นเถ้าถ่านควันไฟสีดำปกคลุมท้องฟ้าทำให้มองไม่เห็นแสงแดดอากาศร้อนอบอ้าวหายใจเข้าไปแล้วรู้สึกถึงกลิ่นเหม็นไหม้และฝุ่นละอองที่ติดคอภาพซูมเข้าไปที่กลุ่มควันไฟที่กำลังลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าเหมือนกับงูยักษ์กำลังคืบคลานเข้ามาปกคลุมโลกควันไฟสีดำ เป็นสัญลักษณ์ของการทำลายล้างเป็นสัญลักษณ์ของความโลภและความเห็นแก่ตัว ของมนุษย์ ที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมและต่อโลกใบนี้ภาพสุดท้ายเป็นภาพมุมสูงของพื้นที่ป่าที่ถูกทำลายกลายเป็นพื้นที่โล่งเตียนไร้ซึ่งชีวิตชีวาควันไฟสีดำยังคงลอยอยู่บนท้องฟ้าความเงียบงันปกคลุมพื้นที่ป่าที่ถูกทำลายเหมือนกับความเงียบงันที่กำลังคืบคลานเข้ามา ปกคลุมโลกใบนี้ ท้องฟ้าสีเทาหม่นเต็มไปด้วยควันไฟเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวอีกฟากหนึ่งของโลกความเจริญก้าวหน้ากลายเป็นความหายนะสงครามความโลภและความเกลียดชังกำลังทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง กลุ่มกองกำลังติดอาวุธสู้รบกันอย่างดุเดือดพวกเขาไม่ลังเลที่จะใช้กำลังทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือนหรือแม้แต่ชีวิตใบหน้าของทหารเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมและความเกลียดชังพวกเขามองเห็นเพียงศัตรูและเป้าหมาย ไม่เห็นความเจ็บปวดและความสูญเสียที่กำลังเกิดขึ้น เฮลิคอปเตอร์กำลังยิงปืนและยิงจรวดใส่กลุ่มทหารและยิงใส่พื้นดินอาวุธและเทคโนโลยี ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อความเจริญกลับถูกนำมาใช้เพื่อการทำลายล้างพื้นที่ที่ถูกทำลายกลายเป็นทะเลเพลิงควันไฟสีดำปกคลุมท้องฟ้านี่คือความจริงของสงครามที่ไร้ซึ่งเหตุผลและไร้ซึ่งความปราณีความหายนะกำลังคืบคลานเข้ามาปกคลุมโลกอย่างช้าๆภาพตัดไปที่ขั้วโลกเหนือความเงียบสงบปกคลุมพื้นที่สีขาวโพลนแต่ความเงียบงันนั้นกลับแฝงไปด้วยความน่ากลัวแผ่นน้ำแข็งสีขาวโพลนทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ในอดีตเคยเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์ความบริสุทธิ์และความเงียบสงบแต่ในปัจจุบันภาพนี้กลับเต็มไปด้วยความน่ากลัวและความสิ้นหวังรอยแตกและรอยแยกปรากฏอยู่ทั่วไปบนแผ่นน้ำแข็ง เหมือนกับเส้นเลือดฝอยที่กำลังแตกและกำลังจะขาดน้ำแข็งกำลังละลายอย่างช้าๆแต่ต่อเนื่อง ทำให้แผ่นน้ำแข็งบางลงและเปราะบางลงหมีขั้วโลกกำลังเดินอยู่บนแผ่นน้ำแข็งที่กำลังละลายมันดูเหนื่อยล้าและสิ้นหวังมันกำลังมองหาอาหารและที่อยู่อาศัย แต่ทุกอย่างกำลังหายไปอย่างช้าๆมหาสมุทรกำลังขยายตัวออกไปเรื่อยๆกลืนกินแผ่นน้ำแข็งที่กำลังละลายเหมือนกับปากอสูรที่กำลังกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างภาพมุมสูงของขั้วโลกเหนือที่กำลังละลายแผ่นน้ำแข็งกำลังหายไปอย่างช้าๆแต่ต่อเนื่อง ความเงียบสงบกำลังถูกแทนที่ด้วยความน่ากลัวและความสิ้นหวังนี่คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าโลกของเรากำลังเปลี่ยนแปลงและกำลังจะถึงจุดจบ ตัดไปยังเมืองริมทะเลที่แห้งแล้ง อาคารบ้านเรือนดูทรุดโทรมสีสันซีดจางราวกับถูกแสงแดดเผาไหม้มาอย่างยาวนานท้องฟ้าสีครามสดใสกลับกลายเป็นสีฟ้าซีดไร้เมฆไร้ฝนเป็นภาพสะท้อนความแห้งแล้งที่แผ่ปกคลุมเมืองแห่งนี้มานานนับปีอากาศร้อนอบอ้าวแผดเผาผิวหนังฝุ่นละอองสีน้ำตาลแดงลอยฟุ้งกระจายไปทั่ว PM 2.5 ปกคลุมเมืองมองเห็นได้ชัดเจน เหมือนหมอกควันสีน้ำตาลปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างยิ่งนานวันยิ่งหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆผู้คนต่างดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่รอดใบหน้าของพวกเขาดูเหนื่อยล้า เต็มไปด้วยฝุ่นละอองดวงตาแดงก่ำจากฝุ่นละอองและแสงแดดที่แผดเผาพวกเขาเดินไปมาอย่างเชื่องช้า ราวกับหุ่นยนต์ที่ถูกควบคุมด้วยความเหนื่อยล้าและความสิ้นหวังเด็กๆวิ่งเล่นอยู่บนถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นพวกเขาดูซูบผอมและอ่อนแอร่างกายเล็กๆกำลังต่อสู้กับความร้อนและมลภาวะ ที่กำลังกัดกร่อน สุขภาพของพวกเขาแม่ค้ากำลังขายของอยู่ริมถนนใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยเหงื่อไคลและฝุ่นละอองเธอพยายาม ที่จะหาเลี้ยงชีพเพื่อให้ครอบครัวได้มีชีวิตรอดแต่ทุกอย่างดูยากลำบากและสิ้นหวังภาพมุมสูงของเมืองที่แห้งแล้งเต็มไปด้วยฝุ่นละออง PM 2.5 และความร้อนเหมือนกับภาพนรกที่กำลังคืบคลานเข้ามาปกคลุมโลกความหวังดูริบหรี่เหลือเพียงความสิ้นหวังที่กำลังแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆค่ำคืนที่เงียบสงบเมืองที่เคยแห้งแล้งถูกปกคลุมด้วยความมืด ความร้อนที่แผดเผามาตลอดทั้งวันค่อยๆลดลงความเงียบปกคลุมราวกับรอคอยบางสิ่งบางอย่างแล้วจู่ๆฟ้าก็คำรามเสียงฟ้าร้องดังสนั่นราวกับสวรรค์กำลังแตกเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ฝนฟ้าคะนองที่ไม่เคยมีมาก่อนได้เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดสายฝนตกลงมาอย่างหนักกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลดละราวกับต้องการชำระล้างความแห้งแล้งและความร้อนที่แผ่ปกคลุมเมืองนี้มานาน ผู้คนต่างพากันออกมาจากบ้านมองดูสายฝนที่ตกลงมาด้วยความตื่นตะลึงและดีใจ ใบหน้าที่เคยเหนื่อยล้าเต็มไปด้วยฝุ่นละอองกลับสดใสและเปี่ยมไปด้วยความหวังเด็กๆวิ่งเล่นตากฝนอย่างสนุกสนานราวกับได้ปลดปล่อยความอึดอัดและความเครียดที่สะสมมาอย่างยาวนานสายฝนชะล้างฝุ่นละออง PM 2.5 ออกไปท้องฟ้ามืดครึ้มเมฆฝนหนาแน่นบดบังทุกสิ่งทุกอย่างจนมองไม่เห็นอะไรเลย อากาศที่เคยร้อนอบอ้าวกลับกลายเป็นเย็นสบายราวกับได้เกิดใหม่ทุกคนต่างยืนมองสายฝนด้วยความสุขและความหวังสายฝนไม่เพียงแต่ชำระล้างความแห้งแล้งและมลภาวะ แต่ยังชำระล้างความสิ้นหวังและความเหนื่อยล้าออกไปจากหัวใจของพวกเขา ราวกับเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนที่เงียบสงบ วันแล้ววันเล่าสายฝนที่เคยเป็นสัญญาณแห่งความหวังกลับกลายเป็นภัยคุกคามความดีใจของผู้คนค่อยๆจางหายไปถูกแทนที่ด้วยความหวาดกลัวความไม่แน่นอนและความสิ้นหวังฝนไม่หยุดตกหนักต่อเนื่องเป็นเวลาเกือบ1 สัปดาห์พื้นที่ต่ำเริ่มมีน้ำท่วมขังจากน้ำฝนที่ไม่ทันระบายบางพื้นที่น้ำท่วมสูงบ้านเรือนถูกน้ำท่วมผู้คนต้องอพยพย้ายไปยังที่ปลอดภัยท่ามกลางสายฝนที่ไม่รู้จักจบสิ้นภาพผู้คนอพยพแบกสัมภาระเดินลุยน้ำใบหน้าเปื้อนโคลนเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความหวาดกลัว เด็กเล็กถูกอุ้มผู้สูงอายุเดินอย่างยากลำบากทุกคนต่างเปียกปอนและเหน็ดเหนื่อยท่ามกลางสายฝนที่ไม่หยุดตกถนนหนทางถูกน้ำท่วมกลายเป็นแม่น้ำรถยนต์จมน้ำบ้านเรือนพังเสียหายทุกอย่างดูสับสนวุ่นวายความช่วยเหลือยังไม่เพียงพอ ผู้คนต่างช่วยเหลือกันเองด้วยความสามัคคีแต่ความหวังก็เริ่มริบหรี่ลงทุกทีท้องฟ้ามืดครึ้มสายฝนยังคงตกลงมาอย่างหนักไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ความหวังของผู้คนเริ่มเลือนหายไปเหลือเพียงความกลัวความสิ้นหวังและความไม่รู้ ว่าเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกและเมื่อไหร่ ชีวิตของพวกเขาจะกลับคืนสู่ปกติ ฝนที่ตกหนักอยู่แล้วยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นทุกวันกลายเป็นพายุฝนที่เทลงมาอย่างไม่ลดละท้องฟ้ามืดครึ้มราวกับจะถล่มลงมา น้ำฝนไหลหลากท่วมท้นพื้นที่ต่างๆบ้านเรือนถนนหนทางกลายเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ริมทะเลที่เคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามกลับกลายเป็นสมรภูมิ ของน้ำทะเลและฝน คลื่นสูง ซัดเข้าหาฝั่งอย่างไม่หยุดยั้งน้ำทะเลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ชายฝั่งสูงขึ้นเรื่อยๆบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ริมทะเลถูกน้ำทะเลกัดเซาะพังทลายลงกลายเป็นเศษซากที่ปลิวไปตามกระแสน้ำผู้คนที่อาศัยอยู่ริมทะเลต่างพากันอพยพหนีตายด้วยความหวาดกลัวใบหน้าเปื้อนโคลนเปียกปอนเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความหวาดกลัวเด็กๆร้องไห้ผู้สูงอายุเดินอย่างยากลำบากทุกคนต่างดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดท่ามกลางพายุฝนและคลื่นลมที่รุนแรงท้องฟ้ามืดมิดคลื่นลมรุนแรงน้ำทะเลสูงขึ้น ทุกวินาทีเหมือนกับโลกกำลังจะแตกสลายความหวังริบหรี่ลงเหลือเพียงความสิ้นหวังและความกลัวที่แผ่ปกคลุมทุกหัวใจ และแล้ว ความมืดก็มาเยือน ค่ำคืนที่เต็มไปด้วยพายุฝนที่ตกหนักกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลดละสายฝนกระแทกกระท้านเสียงลมพัดหวิวหวีดราวกับเสียงครวญครางของภูตผีปีศาจแต่สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นกลับยิ่งสร้างความหวาดกลัวและตื่นตระหนกให้กับผู้คนพวกเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังสั่นไหวบ้านเรือนที่เคยเป็นที่พักพิงกลับสั่นคลอนราวกับจะถล่มลงมาทุกเมื่อเชื่อวันเริ่มแรกเป็นเพียงความสั่นไหวเล็กน้อยเหมือนกับการเต้นของหัวใจที่กำลังเร่งเร็วขึ้น แต่เพียงไม่นานความสั่นไหวก็ทวีความรุนแรงขึ้นบ้านเรือนสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเสียงแตกหักดังสนั่นผนังบ้านและหลังคาเริ่มทรุดตัวลงดินโคลนและเศษซากต่างๆปลิวว่อนไปตามแรงลมผู้คนต่างแตกตื่นวิ่งหนีตายกันอย่างอลหม่านเสียงร้องโหยหวนเสียงขอความช่วยเหลือปะปนกับเสียงฟ้าร้องและเสียงลมพายุสร้างบรรยากาศที่น่ากลัวน่าหวาดหวั่นราวกับโลกทั้งใบกำลังจะแตกสลาย ในความมืดมิดผู้คนต่างดิ้นรนต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดท่ามกลางความโกลาหลความสับสนและความหวาดกลัวบ้านเรือนที่เคยเป็นที่อบอุ่นกลับกลายเป็นซากปรักหักพัง ความหวังริบหรี่ลงทุกขณะเหลือเพียงความสิ้นหวังและความกลัวที่แผ่ปกคลุมทุกหัวใจนี่คือค่ำคืนแห่งหายนะค่ำคืนที่ธรรมชาติแสดงให้เห็นถึงอำนาจอันน่าสะพรึงกลัวและความเปราะบางของชีวิตมนุษย์ ผู้คนแตกตื่นวิ่งหนีตายพยายามเอาชีวิตรอดให้พ้นจากริมทะเลให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้พวกเขารู้ดีว่าหลังจากแผ่นดินไหวสิ่งที่ตามมาคือสึนามิที่พร้อมจะถล่มพวกเขาแต่สายฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน ทำให้น้ำท่วมขังบางพื้นที่ไม่สามารถสัญจรไปมาได้ทุกคนจึงต้องวิ่งไปในทางเดียวกันสร้างความชุลมุนวุ่นวาย เบียดเสียดกันไปมาภาพความโกลาหลบีบหัวใจแล้วพวกเขาก็วิ่งมาจนถึงทางตันน้ำท่วมขังอยู่ด้านหน้าท่วมสูงจนแทบมองไม่เห็นฝั่งบางคนพยายามว่ายน้ำข้ามไป แต่กระแสน้ำเชี่ยวกรากแรงกล้าบางคนจมหายไปกับสายน้ำบางคนหมดแรงหยุดนิ่งก้มลงไหว้ขอพรสวรรค์ ความหวังริบหรี่ลงทุกขณะไม่มีใครกล้าเสี่ยงว่ายน้ำข้ามไปอีก ความสิ้นหวังคืบคลานเข้ามาแทนที่และแล้วเสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัวก็ดังขึ้นมาจากด้านหลังผู้คนหันกลับไปมองแล้วก็ต้องตะลึงคลื่นสึนามิสูงท่วมหัวกำลังซัดเข้ามาหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว คลื่นมหาศาลกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างบ้านเรือนต้นไม้และผู้คนถูกดูดกลืนหายไปกับสายน้ำเสียงกรีดร้องเสียงร่ำไห้ถูกกลบหายไปกับเสียงคำรามของคลื่นและเสียงฝนที่ยังคงตกหนักหน่วงทุกอย่างเงียบลง เหลือเพียงความเงียบสงัดความเงียบที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความสูญเสียความเงียบที่บอกเล่าเรื่องราวของภัยพิบัติครั้งใหญ่ ภาพตัดไปยังตัวเมืองความพิบัติจากคลื่นสึนามิยังคงแผ่ขยายออกไปไกลโพ้นถึงใจกลางเมืองแม้พละกำลังของคลื่นจะลดลงไปมาก เนื่องจากเดินทางมาไกลแต่ความเสียหายก็ยังคงเกิดขึ้นคลื่นสึนามิไม่ได้ทำลายล้างสิ่งปลูกสร้างอย่างรุนแรงแต่สิ่งที่มันทำได้คือการนำน้ำทะเลมหาศาลเข้ามาเพิ่มปริมาณน้ำที่ท่วมขังอยู่แล้วจากฝนที่ตกหนักต่อเนื่อง ทำให้น้ำท่วมสูงขึ้นอย่างรวดเร็วท่วมสูงจนผู้คนต้องลอยคอบ้านเรือนที่เคยเป็นที่พักพิงกลับกลายเป็นเกาะกลางทะเลผู้คนบนชั้นสองของบ้านต้องมองดูน้ำท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆจนเกือบจะถึงชั้นสอง ความหวังของพวกเขากำลังริบหรี่ลงทุกขณะถนนหนทางกลายเป็นแม่น้ำสายใหญ่รถยนต์ลอยไปตามกระแสน้ำบ้านเรือนจมอยู่ใต้น้ำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆลอยเคว้งคว้างไปตามกระแสน้ำเชี่ยวกรากผู้คนต่างดิ้นรนพยายามเกาะเกี่ยวสิ่งของต่างๆเพื่อเอาชีวิตรอดเด็กๆร้องไห้ผู้ใหญ่ต่างพยายามปลอบโยน แต่ใบหน้าของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสิ้นหวังไม่มีใครรู้ว่าความพิบัติครั้งนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ทุกคนต่างภาวนาขอให้พ้นจากวิกฤตนี้ไปให้ได้ท่ามกลางความมืดมิดและความโกลาหล ความหวังริบหรี่แต่จิตใจของพวกเขายังคงแข็งแกร่งพวกเขายังคงต่อสู้เพื่อความอยู่รอดเพื่อรอคอยแสงสว่างและความหวังที่จะมาเยือน เวลาค่อยๆผ่านไปและแล้วเช้าก็มาถึงสิ่งที่ผู้คนรอคอยก็ปรากฏขึ้นแสงสว่างแผ่ไกลออกไปบนท้องฟ้าดวงอาทิตย์ค่อยๆโผล่พ้นขอบฟ้าพร้อมกับสายฝนที่เบาบางลงและค่อยๆสงบลงแสงสว่างจากดวงอาทิตย์สาดส่องลงมา แทนที่ความมืดมิดที่ปกคลุมอยู่ก่อนหน้านี้แม้จะเป็นตอนเช้าแต่เมฆฝนก็บดบังแสงอาทิตย์ทำให้โลกยังคงมืดมนแต่ตอนนี้แสงสว่างกลับคืนมาอีกครั้งเมฆฝนเคลื่อนตัวออกไปอย่างช้าๆเปิดเผยให้เห็นท้องฟ้าสีครามสดใสสวยงามราวกับภาพวาดแต่ความสวยงามนั้นกลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสูญเสีย เพราะสิ่งที่เมฆฝนทิ้งเอาไว้คือความเสียหายความพินาศและความพิบัติที่ผู้คนจะต้องอยู่กับมันไปตลอด บ้านเรือนพังเสียหายสิ่งของเครื่องใช้ถูกทำลายถนนหนทางเสียหายผู้คนสูญเสียบ้านสูญเสียคนรักสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างความเสียหายจากภัยพิบัติครั้งนี้จะฝังรากลึกลงไปในความทรงจำของผู้คนตลอดไปแม้แสงสว่างจะกลับมา แต่รอยแผลเป็นของความพิบัติจะยังคงอยู่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความรุนแรงและความน่ากลัว ของธรรมชาติและความเปราะบางของชีวิตมนุษย์ เช้ามาแสงแดดส่องสว่างแต่ความเสียหายยังคงอยู่น้ำท่วมขังบ้านเรือนจมผู้คนต้องอยู่กับน้ำอาศัยชั้นสองของบ้านที่ยังปลอดภัยโชคดีที่ทุกบ้านในละแวกนี้เป็นบ้านสองชั้นถึงชั้นล่างจะจมน้ำแต่ยังมีที่อยู่อาศัยพวกเขาต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ท่ามกลางซากปรักหักพังและความสูญเสียแต่ด้วยความร่วมมือและความหวังพวกเขาจะก้าวผ่านความยากลำบากนี้ไปให้ได้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสารคดีเรื่องมรดกวันสิ้นโลกถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ